สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zuzie Myday อีกแล้วนะคะวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะเร่งความเร็วรถนะคะ โดยไม่ต้องเติมพรีเมียมหรือต้องแบบเติมรถนะคะ แบบ 700 กว่า Robux 200 กว่า Robux ทุกคนไม่ต้องเติมเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเติมเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะสอนทั้งหมดกี่วิธีเดี๋ยวเราจะบอกนะคะคือทั้งหมด สองอย่างเลยนะคะ วิธีการ ทำให้รถเนี่ย เร่งความเร็วแบบฟรีๆนะคะ แล้วก็ จะสอนเข้าบ้านแบบ ติดเพชรด้วยนะคะ ในโรงแรมแบบฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเคล็ดลับของเราเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะทุกคนนะคะ เดินมาตรงไหนก็ได้นะทุกคน ทุกคนต้องทำตามเราเลยนะ อย่างเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เลยละกัน และเรานะคะก็สปอนรถออกมานะคะ เราต้องเอาไปรถอะไรก็ได้ทุกคนแล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรถอะไรดีนะ เดี๋ยวดูต้องคิดก่อน แป๊บนึงนะคะ คือเราเลือกรถอะไรก็ได้นะ อย่างเช่นเราจะเลือกเป็นรถสีขาวนี้ละกันอันนี้ เป็นรถสุดโปรดของเราเลยนะคะ แล้วก็ขับมาตรงไหนก่อนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราต้องขับ แป๊บนึงนะคะ ฟึบ หลังจากให้ลงมาจากรถ และหลังจากนั้น นะคะ ทุกคนให้กดไปที่กระเป๋านะคะ นี่กระเป๋าตรงนี้เลย และทุกคนนะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ เลื่อนขึ้นไปเอาบันไดนะคะ บันไดนะคะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นให้เราอ่ะนำบันไดมาวางไว้ตรงนี้นะคะนี่ ไว้ตรงนี้เลย ด้านหน้าอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็เอาบันไดออกนี้ แล้วก็ทุกคนก็ ทุกคนก็นั่งเลยนะคะ นั่งรถปุ๊บ และให้ทุกคนนะขับรถ ขับรถมา ใต้หว่างนี้เลย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราขอจัดรถก่อน แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ฟึบ อันนี้สามารถทำได้ในคอมมือถือทำได้ทุกรุ่นนะคะทำได้ทุกอย่างเลยนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องเอารถน่ะมาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ตอนนี้เราก็ วางบันไดแบบนี้นะคะทุกคนนี่ เราต้องวางให้รถเนี่ยอยู่อย่างนี้เลยนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ เสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นทุกคนนะคะ ขับรถไปชนกับบันไดนะคะเนี่ยแป๊บนึง เราทำผิดด้านนะคะแป๊บนึง คือเราต้องเอารถเนี่ยไปใส่เสียบ ตรงระหว่างตรงกลางของบันไดนะคะเนี่ย อุ้ยตายแล้วแป๊บนึงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทำไมมันยังไม่ได้อะ โอเคเราต้องทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็โอเคนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนติดอะไรไม่เป็น คือเราต้องทำให้มันเป็นระหว่างนี้ให้ล้อรถมาอยู่อย่างนี้นะ แล้วทุกคนก็ทำแบบนี้นะคะนี่ แบบทำให้ล้อมันหมุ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 นนี้ เลื่อน ถ้าใครใช้คอมนะทุกคนก็กดให้รถไปข้างหน้านะคะ ส่วนถ้าใครเล่นโทรศัพท์ก็ปั่นให้รถไปด้านหน้าอย่างนี้เหมือนกันนะคะเนี่ย ให้ล้อมันชนอย่างนี้นะ คือต้องขับชนบันไดเนี่ย แล้วก็ขับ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 นะคะ ให้แบบล้อมันปั่นนะคะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวให้ล้อมันปั่นแรงๆนะทุกคน อึ๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้ล้อมันปั่นนะทุกคน เดี๋ยว เราเล็งรถไม่ถูก ทุกคนสามารถไปทำได้นะทุกคน แต่ว่ามันวิธีแบบอันนั้นนิดนึงนะคะ นี่ให้ล้อมันปั่นอย่างนี้เลย ทุกคนดูล้อนะทุกคน นี่ให้ล้อมันปั่นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้เลย นี่นะคะทำเร็วๆ แช่ไว้1นาทีนะคะ ก็คือ60วินะคะ แช่ไว้เลย โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ทำมาพอสมควรแล้ว แล้วก็ต้องเอาบันไดเนี่ยออกเลยนะคะ แล้วก็กดบันไดเนี่ยออก แล้วก็ กดบันไดออกเลย แล้วก็รอน้องออกแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นรถเนี่ยมันก็เร็วมากกว่าเดิมเลยนะคะนี่เห็นไหม เร็วไหมทุกคนนี่ เร็วไหมทุกคน มันเร็วมากเลยนะ เนี่ย นี่ เป็นไงคะทุกคน เร็วมาก เร็วเห็นเห็นเลยนะคะ นี่เป็นไงคะทุกคน เป็นยังไงบ้าง ทุกคนคิดว่ามันเจ๋งกันหรือเปล่า แต่ว่ามันเร็วได้ไม่กี่วินะคะ มันก็หายเร็วแล้วนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูความลับอันต่อไปกันเลยนะคะ ความลับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเข้าบ้านติดเพชรนะคะ ติดเพชรในโรงแรมแบบฟรีๆนะคะ แต่ว่าวิธีนี้มันอาจจะแบบว่า ไม่ง่ายเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ย ทำตามเราทุกคนก็ทำได้นะ แต่อันนี้เราไม่ค่อยแน่ใจว่าคนเขาจะสร้างอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไปนะคะในอพาร์ตเมนต์นะคะ เข้าไปในอพาร์ตเมนต์เลย เดี๋ยวเราจะสอนเข้าบ้านติดเพชรนะคะ นี่บ้านเพชรนี้นะนี่ไม่สามารถเข้าได้นะ เราต้องกดไปอวตารแล้วก็ ไปกดที่อวตารนะคะ หลังจากนั้นทุกคนนะคะ กดลดตัวให้มันเหลือสุดๆเลยนะคะ 0.5 พอ และมันทุกคนก็จะเดินเร็วขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ ของ แล้วก็กดไปที่อันนี้เลยนะคะ กดไปกระเป๋าอันนี้เลย ฟึบ พอนี้ทุกคนกดกระเป๋าเสร็จนะคะ ทุกคนก็กดอันนี้ย้ำๆๆๆๆแล้วก็เดิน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 ย้ำๆๆๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแป๊บนึงนะ ไม่รู้ว่าวิธีนี้เราจะทำรอดหรือเปล่า ต้องรอลุ้นดูนะคะ โอเคแล้วก็โอเคนะคะน้อง FC เข้ามานิดนึงนะคะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาใหม่นะคะไอตัวนี้มันน่าจะไม่ได้ผลนะคะเราต้องนำที่นอนนะคะขึ้นมาเลยนะคะนี่หลังจากพอทุกคนเอาที่นอนเข้ามาอย่างนี้ทุกคนนะคะนอนเข้าไป คนนอนก็มาฟึบนี่หลังจากนั้นนะคะน้องก็จะเข้ามาในบ้านติดดาวอย่างโหลงจ้องแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่มันสามารถเข้ามาได้นะทุกคนแบบโล่งมากแล้วคือเราก็สามารถเอาของตกแต่งอะไรประมาณนี้เนาะ ไปอันนั้นได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไฟฉายไปส่องก่อนนะคะ ทุกคนคิดว่ามันเจ๋งกันหรือเปล่าคะทุกคนนี่เอาไฟฉายมาส่องเลย นี่สว่างมากต่อไปก็จะเป็น กล้องนะทุกคนกล้อง โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนแล้วมาดูกันว่าเราจะมาตกแต่งกันด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บ กดอันนี้นะคะป๊อปพ็อปนะคะเอาพ็อป เราก็จะเอาเป็นบ้านนะคะบ้าน ปึ๊บปึ๊บโอเคบ้าน ตอนนี้เราได้บ้านแล้วนะคะหนึ่งหลังเนื้อ เลิศหรูอลังการงาน